สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Spore กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้ผมก็จะมา สร้างสิ่งมีชีวิตให้ดูนะ โดยวันนี้อาจจะต้องซับซ้อนนิดหน่อยนะ ต้องใช้สองโหมดเลยนะ ก็คือโหมดสร้างสิ่งมีชีวิตเริ่มต้นนะ ก็คือ โหมดที่คุณจะได้สร้างสัตว์ตัวแรกนะฮะ หลังจากที่คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นผ่านยุค เขาเรียกว่าไหนวะ ยุค ยุคสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เออ นั่นแหละ ยุค ที่อยู่ในน้ำอ่ะ เรียบร้อยนะ และในวันนี้ผมก็จะต้องใช้ตัวยาวๆหน่อยนะ เพราะผมจะทำ เป็นตัวคล้ายๆกุ้งนะ ประมาณนี้นะครับ ยาวๆมาอย่างนี้ ลำตัว โอเค จัดกระดูกสันหลังก่อนนะ ถึงจะบอกว่าเป็นกุ้งก็เถอะนะครับ แต่มันคือสัตว์มีกระดูกสันหลังนะ นี่ เข้ามาอย่างนี้ หางนี้เอาไว้ เอาไว้ก่อนนะ โอเค ส่วนหัวนี้ก็ต้องใหญ่ๆหน่อย อ่า สาเหตุที่จะต้องมาทำในโหมดนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันมีสิ่งที่ จำเป็นนะครับ ที่มีเฉพาะในโหมดนี้นะ ก็คือ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแป๊บ จัดกระดูกก่อนนะ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย สิ่งนั้นก็คือปากนะฮะ จอนะครับ ผมจะใช้ปากอันนี้นะ แล้วก็ทำการ หมุนนะครับ นี่ หมุน หมุนสิ เออ ให้มันได้อย่างนี้นะ มันก็จะเป็น นี่ สี่แฉกแบบนี้นะ สวยงามนะครับผม แต่ถ้าผมหมุนอีกนิดนึงเนี่ย มันก็จะ เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยว ถ้าหมุนขึ้นมา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งผมไม่เอานะ นี่ เอาแบบนี้เลยนะ สี่แฉก ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค ก็อันนี้ลงมานั่นแหละ ผมว่าต้องทำตัวให้มันยาวๆ อ่า ให้มันแบบเกือบๆจะขนานไปกับพื้นนะ ก็มีกระดูกคอประมาณนี้ โอเค จัดกระดูกตรงนี้เสร็จปั๊บ แล้วก็ เรียบร้อย เอ้ย แต่มันต้อง ต้องตั้งชื่อก่อนนะว่า เอิ่ม ตั้ง ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี วิริกินิ อ่า ไม่มีความหมายนะ ผมตั้ง ผมคิดขึ้นมาเฉยๆนะ โอเค แล้วก็ไปที่ ตรงนี้นะ อ่า อันนี้คือผลงานทั้งหมดของผมนะ ใครอยากได้ก็ เอ่อ บอกได้นะ อืม แต่ถ้าใครอยากได้ผลงานก็อย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะ คือกรุณา เอ่อ บอกช่องทางการส่งไฟล์ด้วยนะ ไม่งั้นผมส่งให้ไม่ได้นะ นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ใส่ดวงตาก่อนเลยนะ เพื่อความ อลังการนะ อ่า มาอย่างนี้ เอา เอาตานี้แล้วกันนะ ตานี้แหละ สวยดีนะ สัก หนึ่ง สอง มันมีเท่าไหร่ สอง สี่ชุด สี่ สาม สิบสอง อ่า มีทั้งหมด สิบสอง ดวงนะ นี่ โอเค ส่วนต่อไปก็เป็นส่วนขานะ ซึ่งผมจะใช้ชิ้นส่วนแมลงนะ มันจะได้ มี เอ่อ เขาเรียกว่านะ มี ชิ้นส่วนที่ผมต้องการซึ่งมันเป็นอันนี้เปล่าวะถ้าผมจำไม่ผิดโอเคน่าจะใช่อยู่แหละนะ ออกมาแบบนี้ นี่ ไม่ใช่เอาออกเอิมโอ้มันไม่มีต้องการขาที่ อันนี้มันเป็นกระดูกนี่หว่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคผมว่าผมคงจะต้องใช้วิธีนั้นฮะ เฮ้ยอันนี้ได้ปะ อ๋ออันนี้ได้เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้นี่หว่า อืม อันนี้ปึ๊บปึ๊บ ซีนิวสลัก อันนี้มันมีกี่ข้อมีอยู่สองข้อโอเคไม่เป็นไรเราสามารถต่อข้อเพิ่มได้นะฮะ โดยการ กด copy อืมแล้วก็นี่แหละกด control ใส่มันก็จะได้อย่างนี้นะ ผมต้องการแบบนี้แต่ว่าผมผมจะไม่ใช้เอ่อจะไม่ใช้เท้านะ เอ๊ะเดี๋ยวนะไม่ใช่สิมันต้องลงมาอย่างนี้แล้วก็เอาข้อนี้ขึ้นมาอย่างนี้เออให้มันได้แบบนี้นะนี่ ก็ทำให้มันเล็กๆเลยยาวลงมาแตะพื้นนะ แบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ซูมออกเพราะว่ามองไม่เห็นนะอ่ายาวไปครับ มาประมาณนี้นะนี่ แบบนี้เลยนะครับอันนี้ข้อแรกนะฮะอ่า ขยับเอ้ยไม่ใช่ขยับหมุนลงมาให้มันเล็กลงมาหน่อยนะอ่าตรงนี้ เอาลงมาพยายามให้ติดพื้นให้ได้นะอ่ามันจะได้กลายเป็นเท้าไปในตัวเลยนะ ใช่ไหมเป็นเท้าอยู่นะ โอเคเรียบร้อยอ่ะ ขยับมาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะต้องติดมือเข้าไปด้วยเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้จะเลื่อนกระดูกปะโถ อ่ะตรงนี้ มาฝั่งนี้เพิ่มเติมอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็ประมาณนี้ นะทำสักหกขาแล้วกันแล้วก็ค่อยใส่แขนนะ อ่า ประมาณนี้แล้วก็อันนี้คู่สุดท้ายอยู่ข้างหลังเลยนะ ให้มันมาแบบนี้เลยนะครับนี่จัดให้มันสวยๆให้มันดู สมจริงไหมวะ <laughs> อ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันอ่าไหนลองดูสิ ต้องทำให้มันเดินหกขาให้ได้นะถ้าไม่งั้นเนี่ยถือว่าล้มเหลวนะโอเค ประมาณนี้แต่ว่าขาข้างหน้านี้อาจจะต้องปรับใหม่นะ ขยับมาสักนิดนึงตรงนี้ให้มันได้แบบนี้โอเคข้อนี้มาฝั่งนี้ปึ๊บ นี่ตรงนี้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะผมจะติดแขนเข้าไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวนะ มันเป็นอย่างนี้ คอมันขึ้นมาสักหน่อยดีกว่าเออ อ่ะติดแขนติดแขนอืมใช่ใช่ใช่แขนถูกแล้วถูกแล้ว แขนนี่อาจจะต้องเล็กหน่อยนะอืมเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ใช้ไว้เดินหรือว่าพยุงน้ำหนักนะ โอเคเอาออกเย้ยเอาออกไปข้อนึงอ่าได้มาอย่างนี้นะนี่ให้มันออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ มือใช้เป็นก้าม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 อยู่นี่ โอเค บัตเตอร์บิฟนะฮะชื่อชื่อน่ารักมากแหมตอนนี้เราก็มีมือไว้สำหรับการจับยึดแล้วนะเอาลงมานิดหน่อย โอเคผมว่าหัวนี่อาจจะต้องเล็กลงหน่อยวะปากด้วยดวงตาด้วย นะฮะ ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยยังนะยังยังยัง ผมคิดอยู่ว่าต้องจัดขาใหม่เว้ย มันแปลกๆนะ มาอย่างนี้ อ่า ตรงนี้ขานี่ก็ต้องลงมาประมาณนี้ ขาหลังไม่ไม่ไม่ อันนี้ต้องขยับมาอย่างนี้หน่อย เออ นี่ ขยับข้อนึงแล้วก็ต้องเหยียบทุกข้อเลยนะฮะ ขาหลังนี้อาจจะต้องยาวหน่อยนะ อ่า ตรงนี้ลงมาให้มันแปะพื้นอย่างนี้เลย โอเคเรียบร้อย ไหนดูซิ ดูแบบไม่ค่อยมีความสม สมดุลสักเท่าไหร่นะ สมดุลน้ำหนัก อ่า จะเป็นสัตว์กินเนื้อด้วย โอเค สัตว์กินเนื้อก็จะต้องมีกล้าม มีกล้ามซึ่งก็มีแล้ว เดี๋ยวต้องทำอะไรให้มันดู อันตรายขึ้นมานิดหนึ่งนะ Reaper Mantis นี่ ให้มันมี skill ตบตี <laughs> ไม่ได้เอาไปเล่นนะนี่จริงๆแล้ว อันนี้คือเป็นการโชว์ผลงานเฉยๆนะเนี่ย ไม่ใช่โชว์อย่างเดียวนะ คือสร้างให้เห็นเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ก็เข้ามาแบบนี้ ใหม่อย่างนี้ นี่ก็หดลงมา ดีไหมวะ สวยแปลกๆ อืม แต่มันก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะผมอยากได้แบบที่มันตรงๆ มันไม่ตรงให้มันเป็นงอ อืม โอเค อ่ะ ก็ได้อยู่ ประมาณนี้ ปึ๊บ หมุน ให้ได้มุมสวยๆ เออ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ติดเพิ่มเติมขึ้นมาบนนี้อีกนะฮะ โอเค ตรงนี้ แล้วก็หมุนให้มันได้ แบบนี้นะครับ ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะ ผม อืม ไม่สวย อ๋อ มันต้องวางตรงนี้ เออ โซนนี้นะฮะ เออ แต่ถ้าเป็นกุ้งจริงนี่คือใช้ ใช้ ใช้ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ครีบมือ ไม่ใช่ เออ ใช้กล้ามหนีบได้เลยนะ อันนี้คืออยากจัดให้มันสวยๆเฉยๆนะ <laughs> ประมาณนี้ หมุนไป โอเค รู้สึกจะดูอลังการไปหน่อยนะ มันจะนานก็ตรงนี้แหละฮะ โอเค ไม่โอเค เอาออกก่อน กิมิทัส อ่า เอานี้แล้วกันนะท่อนแขนมาอย่างนี้ปึ๊บ ตรงนี้เป็นข้อมือ ต้องแปะตรงไหน มันถึงจะสวยงาม จริงๆนี่คือคุณอยากจะแต่งยังไงก็ได้นะ แต่ว่าผมเน้นไปที่ความสวยงามเป็นหลักนะ ไม่ได้เน้นฟังก์ชัน อ่า ประมาณนี้ โอ้ เฮ้ย แบบนี้สวยนะฮะ สวยสวยสวย โอเค เสกหนามเพิ่มได้ แล้วก็หดลงมา โอเค อ่า ได้อยู่นะ ประมาณนี้ แล้วก็หมุนหน่อย แวบ ทำไมหมุนแล้วมันมุมมันไม่ได้วะ เออ นี่แหละ อ่ะ สวยแล้ว ประมาณนี้ skill ตบเวลสอง นี่ นี่ต้องใช้กล้ามใหญ่ๆหน่อยนิดนึง จริงๆกล้ามเนี่ยมันน่าจะแต่งเพิ่มได้นะ เออ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับผมว่าผมต้องจัดขาขึ้นมาข้างหน้าหน่อยแล้ววะ เออ ให้มันดู สมดุลกับลำตัวอย่างนี้นะฮะแง่เรียบร้อยสุดท้ายนะขั้นตอนสุดท้ายการ แต่งให้มันดูดุดันนะ โดยการเพิ่มพวกชิ้นส่วนพวกนี้เข้าไป แวบ อันนี้เป็นเขาเขาแพะนะแต่ว่าผมใส่เข้าไปให้มันดู อลังการเฉยๆนะประมาณนี้แวบโอเค อ้าว ดี เอ็น เอ หมดซะงั้น โอเคเข้ามาตรงนี้ผมว่าวางไว้ให้มันอยู่แถวๆขาดีกว่านะสวยงาม ดี เอ็น เอ หมด โอ้ไม่ใช่นะมันซับซ้อนเกินไปนะครับอ้าวโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็มีวิธีอยู่นะ หดพวกนี้เข้ามานะครับอือ โอเคหนักเลยทีนี้อ่ะจัดขาใหม่นะฮะ ตรงนี้มาแบบนี้ นี่ไม่ไม่ขาขาหลังไว้ตรงนี้เลยเออ นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ขยับมานิดนึงตรงนี้ก็ขยับมาหน่อย อ่าให้มันเป็นอย่างนี้นะ เขาตรงนี้มาแบบนี้แบบนี้นะ อืม เราต้องมีอะไรอยู่บนหัวด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมทำไมปากเป็นกันวะ อุตส่าห์หมุนไว้แล้วฮัลโหล จริงๆปากอันนี้นี่มันมีมันมีของนี้อยู่นะแต่ว่าอันนี้มันดูเรียบไปนะผมต้องการความ เนี่ยเป็นหยักหยักหยาบหยาบสับสากสักสากนะฮะแบบแบบนี้นะ ประมาณนี้ ซึ่ง ผมก็เลยต้องใช้ฟังก์ชันตัว เอ่อนั่นแหละ นะฮะ ตัวไหนวะสร้างสิ่งมีชีวิตเริ่มต้นนั่นแหละเออ โอเคตรงนี้มาแบบนี้แล้วก็มาตรงนี้สิเออเราใส่ทุยเราใช้ชิ้นชิ้นส่วนตรงนี้ด้วยก็ดีนะสไปค์อ่าติดไว้ ที่ตูดแมวติดไว้บนหัว ติดไว้บนหัวมันก็จะเป็นแบบนี้ นะมันอาจจะโดนดวงตาเออว่ะผมต้องขยับ ต้องขยับตาออกมาหน่อยนะฮะไม่งั้นมันจะชนกันซึ่งมันจะ ไม่สวยสักเท่าไหร่ ประมาณนี้ตรงนี้เอามาไว้อย่างนี้แล้วก็หดลงมานะ อันนี้อะไร สร้างไม่ได้ too many parts อ้าวชิ้นส่วนเยอะเกิน โอเคเข้าใจได้ Flesh Scooper เอ้ยอันนี้ดีกว่า Life Sucker เอ้ยนี่หมายว่า Life Sucker ไหนดูซิ อ่ะอืม มีท่อตรงตูดอ่ะเอาไว้พ่นขี้ <laughs> หยอกหยอกโอ้โห ไม่สวยว่ะ ว่าจะใช้เป็นอันนี้ก็ไม่ได้อีก อืมถ้าอย่างนั้นเอาเป็นนี้ Flesh Scooper อ่า คืออะไรเอ้ยทำเป็นกระดองข้างหลังก็ได้นี่หว่า อืมแต่มันก็ไม่สวยอยู่ดี ผมว่าใช้นี้แหละ Life Sucker นะฮะ มันฮาดีนะครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้ก็ ต้องหดกระดูกลงมานิดนึงนะฮะ นี่ โอเค ประมาณนี้ไอ้นี่ก็ต้องหดลงมาด้วยนะครับ แหมสวยงามนะ มาขั้นตอนการทำสีครับขั้นตอนที่ค่อนข้างยาวนานนะฮะตอนนี้สิบสองนาทีโอ้โห ใช้สีแบบที่มันดูเป็นสีพื้นนะ ดูเป็นเกล็ดดีไหมเอ่ย ดูเป็นเกล็ดเกล็ด มีเกล็ดไหมที่มันเป็นเกล็ดปลา ยังไม่เห็น จริงๆมันมีอยู่นะเนี่ย แต่ว่าอันนี้ไงเกล็ด อันนี้นี่เปลือกหอยเลยนะเนี่ย สวยดีแต่ไม่เอา นะฮะ เป็นสีเขียวประมาณนี้ดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นกุ้งมันก็ต้องมีหนวดด้วยอยู่วะ เออ whisker whisker นี่ไง นี่ มันเยอะไปเปล่านะ ผมว่ามันเยอะไปนะ ติดไว้ที่ตูดดีกว่า นี่ ขนตูด <laughs> Ponytail ไม่เอา อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาตรงนี้หน่อย เออ นี่ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อืม ถ้าเป็นตรงนี้มัน ตรงนี้ใส่แบบนี้ปึ๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวขอดูก่อน มีอะไรที่ทำแบบเลียนแบบหางกุ้งได้ไหม ไม่มีเลยนะฮะ อ่ะ จริงมันก็คือพวกนี้แหละ เอ้ย ดูมันนี่วะ Adobe Reviser เอาลองดูนะ ก็มันก็ไม่ใช่หางกุ้งอะ <laughs> เออ แต่ก็ได้อยู่นะ สวยอยู่ เยอะ กดผิด โอเค แบนๆ ออกมายาวๆมาหน่อย เอ้ย ทำเป็น เอ้ย ผมว่าทำได้อยู่นะ แต่ว่า Life Sucker เนี่ยเอาหดลงหน่อย อ่า แล้วตรงนี้ก็ Copy มา แล้วก็ทำให้มันเล็กลงหน่อยนะ ประมาณนี้ อู้ สวยงามนะ นี่ จัดไป โอเค ทำสีต่อฮะ หลังจากที่เราใส่เกล็ดตรงนั้นไปแล้วนะ แล้วก็เป็นพื้นสีเขียวนะ เราทำอะไรให้มันตัดกันดีไหม อ่า น่าสนใจนะฮะ เฮ้ลวดลายสีฟ้าเหรอครับ นี่ดูสิ โอ้โห พาดผ่านลำตัวอย่างนี้เลย อืม ก็พอได้อยู่ เอาแบบนี้แหละ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ ดีเทล รายละเอียดเพิ่มเติมยิบย่อย ตรงนี้ไว้บริเวณนี้เป็นสีน้ำเงิน แบบนี้แล้วกันไหนดูสิ จะเป็นเยี่ยงไร นะฮะ ก็สวยดีนะ แต่ว่าผม ผมรู้สึกขัดใจเว้ย ขออนุญาตขยับขาหน้ามาหน่อย เออ มันต้อง จริงๆมันต้องประมาณนี้ป่ะ เออ ถ้าจะให้มันดูแบบ สมดุลกับน้ำหนักไม่ให้มันล้มไปข้างหน้า เออ ประมาณนี้แหละ ขานี้ก็อย่างนี้ปึ๊บ โอเค นิดหน่อย อ่านไหนดูสิ อ่า ประมาณนี้ โอ้ สวยดีนะ แต่ว่าเวลาเดินนี่ทำไมตัวมันสั่นดึบดับดึบดับ คุณดูสิ มัน <laughs> ส่ายเอว <laughs> ดูตลกดีนะ โอเค ประมาณนี้ เออ ผมว่ามันก็สวยดีนะ อ่า แต่ถ้าเป็นตัวเล็กล่ะ ตัวเล็กจะเป็นยังไงเนี่ยดูสิ อ๋อ ตัวเล็กจะเป็นอย่างนี้ นะ โอ้ งดงามนะ อืม แต่ว่ากล้ามนี่ใหญ่มากนะ บริเวณปลาย อ่า เขาเรียกว่านะ ท่อนแขนด้านล่างนี่ก็จะเริ่มเป็นสีน้ำเงินนะ มีลายพาดผ่านสีฟ้าซึ่งขัดใจว่ะ เพราะผมเปลี่ยนเบสเป็นลายอื่นดีกว่า เปลี่ยนเบสเป็นลาย ลายนี้ไหม แต่ว่าเอาสีฟ้าเหมือนเดิม โอ้โห เอ้ย ไม่ใช่สีฟ้าดิ มันต้องเป็นเขียว เออ เนี่ยๆๆ เขียวนี้ เออ ไหนดูซิ เป็นเช่นไร อืม ก็ได้อยู่นะ อ่า เป็นเหลืองมั้ง เอาเขียวเหลืองนั่นแหละ เอาโอเค สีนี้แหละ ผมว่ามันก็งดงามดีนะฮะ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ